สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะอ่าคาบนี้นะคะคุณครูจะมาสอนนักเรียนนะคะโหลด โปรแกรม Kahoot นะคะซึ่งเดี๋ยวคุณครูจะใช้ใน การเล่นเกมนะคะแล้วก็ใช้ในการเรียนการสอนด้วยนะคะ อ่าตอนนี้ทุกคนเตรียม นะคะโทรศัพท์มือถือ iPad ก็ได้นะคะก็แล้วแต่น้องเลยนะคะอ่าใครจะสะดวก โทรศัพท์มือถือ iPad หรือว่าคอมโน้ตบุ๊กได้ทั้งหมดเลยนะคะ อ่าทุกคนเตรียมรูปโปรไฟล์ของตัวเองนะคะที่อยากจะเป็นตั้งเป็นรูปโปรไฟล์อะค่ะด้วยนะคะหนึ่งรูปเนาะ ค่ะ อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะเริ่ม สอนขั้นตอนในการ ดาวน์โหลดนะคะ Kahoot นะคะ อ่าไว้ในเครื่องของน้องนะคะเดี๋ยวคุณครูจะนำเสนอหน้าจอนะ อ่าโอเคตอนนี้คุณครูก็เริ่มนำเสนอหน้าจอแล้วนะคะตอนนี้ หน้าจอที่นำเสนอก็จะมาอยู่ในหน้าเดสก์ท็อปนะหน้าโน้ตบุ๊กของคุณครูนะคะ อ่าอันนี้ก็เป็นโทรศัพท์นะนะคะอ่าสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์ในการดาวน์โหลดนะคะ อ่า ถ้าเป็นอ่า Android เราก็โหลดใน Play Store เนาะอ่า ถ้าใน Apple แบบนี้หนูก็มีโปรแกรมดาวน์โหลดนะคะอ่า หนูก็เข้าไปที่ Play Store นะคะเข้าไปที่ Play Store นะกดเข้าไปเลยค่ะที่ Play Store นะ อ่ะ หนูก็พิมพ์เลยค่ะพิมพ์ K A H O O T นะคะ K A H O O T นะคะค้นหานะอ่ะ พิมพ์เสร็จนะคะหลังจากที่หนูพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้น หน้าตาแบบนี้นะก็คือมีตัว K แล้วก็เครื่องหมายตกใจนะคะพื้นหลังเป็นสีม่วงนะ นะคะ อ่าหลังจากขึ้นหน้าตาแบบนี้เรียบร้อยนะคะหนูก็กดติดตั้ง นะคะกดติดตั้ง อ่าตอนนี้ทุกคนก็น่าจะอยู่ในขั้นตอนติดตั้งนะคะอ่าการติดตั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วเน็ตของแต่ละคนเนาะ อ่าว่าใครเน็ตเร็วก็โหลดเร็วใครเน็ตช้าก็โหลดช้านะคะแต่ก็อ่ารอนิดนึงนะคะ อ่า Kahoot นี้นะคะก็คือมีประโยชน์นะคะก็คือถ้าเรา อ่าเหมือนเป็นการ ถามตอบคำถามนะคะอ่าก็ขึ้นอยู่กับว่าคำถามนั้นเป็นคำถามแนวไหนนะคะคุณครูจะเป็นผู้ตั้งคำถามแล้วก็ถามน้องนะคะแล้วก็อาจจะใช้ในการทดสอบความรู้ก็ได้นะคะอ่าของคุณครูติดตั้งเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ อ่า ของนักเรียนติดตั้งเสร็จสมบูรณ์หรือยังนะทีนี้คุณครูจะเริ่มเปิดแล้วนะคะเปิดโปรแกรม Kahoot เนาะ อ่า หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะขึ้นหน้าแบบ Welcome อ่ายินดีต้อนรับสู่ Kahoot ใช่ไหม อ่า ทีนี้หนูก็กด next นะคะ กด next อ่า ตอนนี้ก็เริ่มมีเสียงละนะคะ อ่า หนูก็กด next นะคะ มันก็จะมีเอ่อ teacher นะคะ มี student นะคะ มี professional นะคะ แล้วก็มี personal นะคะ อ่า หนูเป็นนักเรียนนะคะ หนูเป็นนักเรียนก็คือเป็น student ก็ให้หนูกดที่ student นะคะ อ่า ทุกคนกดที่ student นะคะ อ่า สีฟ้านะคะ student นะ กดเข้าไปนะคะ อ่า อ่า กดเข้าไปปุ๊บ ทีนี้ มันก็จะให้ อ่า question two of two นะคะ how old are you ก็คืออายุเท่าไหร่นะคะ age อายุเท่าไหร่นะคะ คุณครูก็แบบทำตัวเหมือนนักเรียนเนาะ <laughs> เป็นนักเรียนประถมนะคะ เป็นนักเรียนประถม เอาขั้นสูงสุดของประถมแล้วกันป หก นะ สิบสอง นะ สิบสอง โอเคนะคะ คุณครูก็กดโอเคเข้าไปนะคะ กดโอเคเข้าไป อ่า โอเคเนาะ ทีนี้มันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะคะ <coughs> อ่า พอหนูเข้าหน้าแบบนี้ปุ๊บ ทีนี้มันจะมีรูป อ่า ด้านบน เห็นไหมคะ อ่า ด้านบนที่ครูชี้อะค่ะ อ่า จะเป็นแบบคนใช่ไหมคะ อ่า ให้หนูคลิกที่รูปนะคะ คลิกที่รูป อ่า พอคลิกที่รูปแล้วนะคะ คลิกที่รูปแล้ว ทีนี้ ก็ให้หนู อ่า ล็อกอิน นะคะ ล็อกอิน กดที่ล็อกอินนะคะ อ่า ตอนนี้ก็รออยู่นะคะ อ่า อ่า ก็จะขึ้นหน้าตาแบบล็อกอินแบบนี้นะคะ อ่า มันก็จะมีล็อกอินจาก อ่า continue with Google นะคะ อ่า continue with Microsoft นะคะ แล้วก็ continue with Apple มันก็ขึ้นอยู่กับว่าของเป็นแบบไหนเนาะ คุณครูจะล็อกอินด้วย continue with Google นะคะ คุณครูก็จะกดนะคะ อ่า กดที่คนอ่าของคุณครูก็จะมี เลือกบัญชี Gmail เนาะคุณครูก็มี Gmail หลายตัวนะคะคุณครูก็เลือกหนึ่งตัวนะคะ อ่า หนูก็เลือก Gmail ของหนูนะคะที่ขึ้นเนาะ อ่า อ่าพอเลือกมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะเราไม่เสียเงินใดๆทั้งสิ้นนะคะเราใช้แบบฟรีนะคะ อ่า อ่าทีนี้หนูก็กดไปที่อ่าที่คุณครูกดนะคะ maybe later นะคะก็คือแบบ ขั้นต่อไปนะคะขั้นต่อไปก็ จะมีแบบ เอ่อ as your name นะคะ as your name เนาะ นะคะ as your name ตรงนี้ นะคะ แล้วก็มีเปลี่ยนรูปนะคะมีเปลี่ยนรูปนะคะ อ่า เรามาเปลี่ยนรูปกันก่อนนะคะเรามาเปลี่ยนรูปกันก่อน อ่า ที่คุณครูให้หนูเตรียมรูปนะ กดกดกดที่รูปคนนะคะแล้วก็ อ่า กดที่รูปตรงนี้นะคะ อ่ามันก็จะให้เลือกว่าเอา จะถ่ายเลยหรือว่าจากโฟโต้นะคะคุณครูก็จะเลือกรูปที่ โฟโต้นะคะของคุณครูเนาะ ก็อนุญาตนะคะอนุญาตให้เข้า โอ้โหรูปคุณครูนะคะ คุณครูก็จะเลือกหนึ่งรูป นะคะคุณครูก็จะเลือกหนึ่งรูป ครูรูปอะไรดี เอ่อ description หนูก็เลือกรูปของหนูที่หนูเตรียมไว้เนาะ เออ อ่าคุณครูเอารูปนี้ละกัน อ่าคุณครูได้รูปแล้วนะ อ่าคุณครูก็กดถูกนะคะ อ่าติ๊กถูกตรงนี้ อ่าชื่อนะคะชื่อ ให้หนูตั้งชื่อเป็นชื่อจริงนะคะ อ่าของครูก็อาวาสนาสุขอนันต์ตรงนี้นะของหนูก็พิมพ์ไปเลยนะคะ ให้ตั้งชื่อเป็นชื่อจริงๆนะ นะคะ ไม่ต้องใส่เด็กหญิงหรอกค่ะอ่าเป็นเป็นชื่อนะคะ อาจจะเป็น อ่าไม่ น้องอาจจะ บางคนอาจจะพิมพ์พอหรือไม่พอนะแต่ถ้าพิมพ์ได้นะคะก็ให้พิมพ์ชื่อแล้วก็นามสกุล นะคะ อ่าชื่อแล้วก็นามสกุลแล้วก็อาจจะใส่ชั้นด้วยนะ คุณครูก็ใส่เป็นชั้นป หก นะคะ อ่าคุณครูก็จะใส่เป็นชั้นป หก นะคะ อ่าเรียบร้อยคุณครูเป็นรูปโปรไฟล์แล้วก็ตั้งชื่อแล้วนะ ทีนี้เสร็จสิ้นนะคะคุณครูก็จะ save นะคะกด save ตรงนี้นะกด save นะคะ อ่า อ่ากด save ทีนี้ก็จะขึ้นแล้วนะคะชื่อแล้วก็อันนี้นะโอเคเรียบร้อยคุณครูกดกากบาทปิดนะ อ่าขั้นตอนนี้ก็คือทุกคนสามารถที่จะ โหลดโปรแกรมได้แล้วนะคะทีนี้ในโปรแกรมก็จะมีอยู่ มีหน้า Home นะคะหน้า Home ก็คือหน้าแรกนะคะแล้วก็มี Discovery อ่ะทุกคนก็กดที่ Discovery นะคะ อ่า Discovery ก็จะเป็นแบบ อ่าเกมต่างๆแบบคำถามนะคะถามตอบเนาะคำถามถามตอบนะคะ อ่า นะคะ มี pin pin enter ตัวตรงนี้นะตัว pin enter ตรงนี้นะอันนี้ก็คือเวลาครูจะให้หนูเล่นเนี่ยหนูจะต้องกดที่ enter pin ที่มีสีช่องสีสีนะคะสีแดงสีฟ้าสีเหลืองสีเขียวเนาะ อ่าคุณครูลองคลิกเข้าไปนะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะ อ่าก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะก็คือให้ใส่ เกมพินก็คือรหัสรหัสในในในการเล่นเกมนะคะ รหัสนี้นะคะคุณครูจะเป็นคนที่ ส่งให้หนู นะคะ อ่าหนูไม่สามารถมีรหัสได้นะคะเดี๋ยวคุณเวลาจะเล่นเนี่ยคุณครูจะบอกรหัสว่าเกมนี้มีรหัสอะไรหนูก็ กด เลขที่คุณครูบอกเข้าไปนะคะแล้วก็กด enter นะคะถึงจะได้เริ่มเกม นะคะเดี๋ยวขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราค่อยมาทำหลังจากที่หนู อ่าโหลดติดตั้งอะไรเรียบร้อยนะคะอ่าประมาณนี้นะอ่าตอนนี้เรายังไม่ไม่ ไม่เล่นก่อนนะคะอ่าหน้านี้นะคะก็จะเป็น อ่า enter เป็นตรงนี้ก็จะใช้เยอะที่สุด นะคะเพราะว่าเป็นการโคกันระหว่างคุณครูกับหนูนะคะเช่นถ้าคุณครูให้ทำข้อสอบสักสิบข้อคุณครูก็ให้ทำผ่านเกมนี้เลยนะคะแล้วก็มีการตั้งเวลาเช่นอาจจะเป็นข้อละหนึ่งนาทีอะไรแบบนี้เนาะ นะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น create นะคะปุ่ม create ก็คือมีการ add photo title เนาะ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะคะ แล้วก็มี library อ่า library ก็คือเกี่ยวกับของเรานะคะแล้วก็ report รายงานว่าเราเล่นอะไรไปบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ อ่านี้ก็หน้าตาก็จะ เป็นแบบนี้นะคะอ่ะ ก็คือ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการโหลดแล้วก็เปลี่ยนรูปโปรไฟล์แล้วก็ตั้งชื่อนะคะเอาแค่นี้ก่อนนะแล้วก็ส่วนการจะมาเล่นกันนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูจะมา บอก การเล่นอีกครั้งหนึ่ง นะคะว่าเป็นยังไงอ่าสำหรับคาบนี้ก็ให้หนูโหลดแล้วก็ทำตามที่คุณครูบอกนะคะอ่าแล้วก็อีกนิดนึงนะคะแล้วก็อ่าอันนี้คือมันจะมีทั้งโปรแกรมที่เป็นแบบฟรีแล้วก็เสียเงินนะคะที่ครูให้หนูทำเนี่ยก็คือฟรีนะแต่ถ้ามันจะมีเกมบางเกมที่เราจะต้องเข้าไปตอบคำถามแล้วเขาคิดเงินแบบเนี้ย คือเขาจะแจ้งเรานะคะว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายเราไม่ต้องเข้าไปนะคะเราเอาเฉพาะที่มันเป็นฟรีนะคะ อ่าก็คือเอาง่ายๆเลยหนูเล่นเฉพาะตอนที่คุณครู ส่งคำถามให้แล้วก็หนูก็ตอบคำถามมาแค่นั้นนะคะอย่างอื่นก็ อ่าไม่ต้องเข้าไปนะคะหรืออาจจะเข้าไปถ้ามันไม่ไม่ไม่ได้คิดเงินก็ก็ได้นะคะแต่ถ้ามันขึ้นว่ามีค่าใช้จ่ายแบบนี้เราอย่าเข้าไปเด็ดขาดนะ โอเคนะคะเข้าใจตามนี้นะ อ่าโอเควันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนโหลดโปรแกรม Kahoot เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะค่อยเจอกันใหม่นะ อ่าคุณครูก็หยุดการนำเสนอนะคะแล้วก็โอเค